สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนนิสค่ะมาถ่ายงานกับโจลีน่าพลัสนะคะ กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะโจลีน่าพลัส Double Serum ค่ะ โจลีน่าพลัส Double Serum ตัวนี้เนี่ยช่วยลดรอยสิว ฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำนะคะ สามารถผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสด้วยค่ะ แถมช่วย boost คอลลาเจนใต้ผิวหนังด้วย นอกจากจะทำให้ผิวหน้าของเราขาวใสแล้วเนี่ย จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนผิวแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ เห็นขวดเล็กๆ ใส ๆ แบบนี้นะคะ ทุกคนเข้มข้นมากและอยากจะบอกเลยว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยตัวนี้ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าตัวเจนก็ผิวแพ้ง่ายเหมือนกันอะแล้วใครที่อยากให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ต้องตัวนี้เท่านั้น และที่สำคัญใครที่เป็นคนขี้เกียจไม่ชอบทาครีมเซรั่มตัวนี้เนี่ยเนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะซึมง่ายมาก อยากให้ทุกคนต้องลอง เพราะว่าทุกคนอาจจะชอบมาก ค่ะก็ยังไงนะคะ ฝากทุกคนติดตามงานถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ของโจลีน่าพลัสวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้สนุกมาก ทีมงานก็ happy มาก ๆ น่ารักกับเจนทุกคนเลยอาทุกคนคือเอาง่ายๆเลยเจนแนะนำเลยใครที่ผิวหย่อนคล้อยรูขุมขนกว้าง ตัวนี้เลยค่ะโจลีน่าพลัส Double Serum ตัวนี้ทำให้ผิวของคุณกระชับแล้วก็ขาวกระจ่างใสมากขึ้นอ่ะอยากให้ทุกคนลองจริงๆแล้วจะรักโจลีน่าพลัสค่ะ